วันนี้จะเอาชะอม ปลูกใส่กระถางนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเอาเชือกออกกันก่อน อ้าว ทำอยู่คนเดียวนะคะ มีดหายค่ะ เจอแล้วค่ะ เฉือนไอ้นี่ออกก่อน เรียกอะไรนะ เชือก อันนี้กิ่งตอนประมาณ1 เดือนกว่าๆเดือนครึ่งอะแหละ รากมันก็จะออกประมาณนี้เลยนะ ต้องถอดถุงพลาสติกออกก่อน เพราะถุงพลาสติกมัน เดี๋ยวรากมันไม่ออก โอ้โหรากขาดไปนิดนึงละนี่ดูรากซะก่อน ใส่กระถางเนี่ย ดินเราผสมไว้แล้ว มือเลยนะ นี่ถุงมือไม่ได้ไปหยิบมา มือนี่แหละล้างเอา เนี่ยแล้วก็เอาใส่ไปในกระถางอย่างนี้ จุ่มลงไปให้ที่สุดเลยลึกที่สุด เนี่ยประมาณนี้ ก็ดินใส่ไปชำไว้ในกระถางก่อนได้สัก2 อาทิตย์ ไม่ต้องถึงเดือนหรอก เดี๋ยวเราก็เอาไปลงปลูกที่สวน มันจะได้เป็นชัวร์ 100% แต่เอาไปลงอย่างนี้ก็ลงได้ หน้าฝนน่ะ แต่ว่าเราเอาอย่างชัวร์ๆดีกว่า ตอนใช้เวลาเป็นเดือนเกือบ2 เดือนมาตายก็เสียดายอีก ทำไว้ให้มันแน่นอน เราไม่ได้ไปทำขายเนาะ เราทำเอาไว้ปลูกของเราเองเนี้ย ทำให้มันชัวร์ๆดีกว่า เราไม่ได้ไปรีบจะเอาไปไหน ให้มัน ไม่ตายแน่นอนเนี่ย อย่างเงี้ย ไม่ตายแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็คอยรดน้ำเอา อย่าไปขยับไปยื่นมันกดไม่ต้องกดมาก เนี่ย ก็แช่น้ำไว้อย่างเงี้ย นะ อันนี้เงื่อนกระตุก บอกง่ายนี่เงื่อนตาย ต้อง เรื่อยต้องค่อยเบาๆนะ ถ้าทำแรงเดี๋ยวไปโดน รากขาด โดนรากขาดเสียดาย นี่ ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะ ตอนธรรมชาติ แล้วก็ไม่ได้ใช้เขาเรียกอะไรนะ ตุ้มเขาเรียกกันตุ้มนะ เคยดูใน YouTube เขาบอกว่าเป็นตุ้ม แต่อันนี้เราใช้แบบโบราณโบราณเลยเนี่ย ตอนใช้ดินตอนเอาดินใส่ กับมะพร้าวหุ้ม กับมะพร้าวทุบๆๆหุ้ม ใช้ตอกรัดง่ายหน่อย ก็เนี่ย ก็เอาลงกระถางเหมือนเดิม เอาลงกระถางคือเก่า ใส่นี่ก็ได้นะ ถุงกับกระถางมันก็น่าจะ ได้กัน แต่กระถางมันจะมั่นคงกระถาง ใส่ดินไป แค่นิดเดียวพอ แล้วก็ ฝังลงไปเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ก็รดน้ำ อันนี้ไม่ได้นั่นใบเอาใบออก เนี่ย ตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปสนใจ แต่ก็มันก็แตกมาให้เราใหม่ ไม่ต้องเอาไว้เกะกะ ตัดทิ้งไป อันนี้สงสัยจะไม่ใช่เงินกระตุก เชือกฟาง อุ้ยพระหกนั่นพระหกเลย เนี่ยนะคะ ดู รากขาด ปมอยู่ไหนก็ไม่รู้หาปมไม่เจอซะแล้ว ค่อยๆประณีตและบรรจงมินั้น ต้นไม้ที่เราตอนมาใช้เวลาเป็นเดือนกว่ามันก็ตาย โชว์อีกแล้ว ใส่กระถางคือเก่า ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่ ได้หลายกิ่งแล้วเดี๋ยวก็ตอนกิ่งนี้ตอนอีกกิ่งหนึ่งก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ